คุณดึงดูดความโชคดีใดเข้ามาในชีวิต แม่หมอจะไม่เช็คพลังงานปัจจุบันของคุณ จะเปิดใบแรกเลยว่าพลังงานตอนนี้ของคุณน่ะดึงดูดสิ่งดีๆ หรือไม่อย่างไร เป็นการ guideline นะคะ สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณ พลังงานในตัวคุณตอนนี้ดึงดูดสิ่งที่ดีหรือไม่อย่างไร ร่วงมาเยอะมาก อย่าเพิ่งนะ ขออีกรอบหนึ่ง ที่เห็นแวบๆเมื่อกี้คือ7คือ8เหรียญกำลังทำอะไรเดิมๆซ้ำๆอยู่ แต่ยังไม่ได้ manifest หรือดึงดูดจริงจังอะขอดูซิ พลังในตัวคุณดึงดูดสิ่งดีๆ หรือไม่อย่างไร No ตอนนี้ยังไม่ได้ดึงดูดอะไร ไม่ได้คิดอะไรด้วย พลังงานยังไม่เปิด 1 บางคนอยู่ในที่ที่ยังรู้สึกคิดไม่ออก อยู่ในที่ที่ไม่โล่งโปร่งเบาเบาสบาย อยู่ในที่ที่อึดอัด อยู่ในความคิดของตัวเอง ยังไม่ได้ใช้จิตวิญญาณ ข้อแรกเลยตอนนี้ยังไม่ได้เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณมาก ยังอยู่กับความคิดและยังอยู่กับปัญหาตรงหน้า หรือบางคนอยู่กับสถานที่ที่โกลาหลวุ่นวาย งานเยอะปัญหารุมเร้าหรือคิดมาก กังวลหรือขังตัวเองอยู่กับที่เดิมๆซ้ำๆหรือบางทีคิดวนคิดซ้ำหรือบางทีอยู่ในที่ที่แบบเต็มไปด้วยการติฉินนินทา เพราะว่า8แม้8ดาบมันคือความหมกมุ่นมัวเมาและความรู้สึกติดขัด อ่ะ ขอ1ใบ เป็นคำแนะนำในการปลดล็อกตัวเองเรื่องนี้ก่อน Strength ค่ะ พักค่ะ ใช้ความแข็งแกร่งและจิตวิทยาไม่มีอะไรที่คุณจะก้าวข้ามไม่ได้ คุณเป็น the best of version หรือคุณเป็นความทรงพลังของคุณคือคนที่มีจิตวิทยาและ มีประสบการณ์ล้นหลาม เพราะฉะนั้นตัวตนที่หลับไหลในตัวคุณ คุณเห็นเลข8ไหม ตัวตนของคุณกำลังหลับไหล จิตวิญญาณที่ทรงพลังของคุณกำลังหลับไหลอยู่ ร่วมกับคู่ของคุณ จิตวิญญาณข้างในคุณทรงพลัง เป็นคนที่มีวาทศิลป์ดี ก้าวข้ามอุปสรรคปัญหา แต่ตัวตนเนี้ยพักอยู่ ไม่แสดงบทบาท นั่นแปลว่าถ้าช่วงนี้คุณยังไม่ได้ดึงดูดอะไรอะไม่แปลก คุณจะไม่ได้ดึงดูดอะไรที่คุณเห็นด้วยกายภาพ แต่คุณจะดึงดูดเมื่อคุณเชื่อมโยงกับโลกภายในตัวคุณเอง เห็นป่ะพระจันทร์ เวลาไพ่ Strength มาหมอจะพูดเสมอว่าคนคนหนึ่งที่มีจิตวิทยาเข้าใจตัวเองแบบลึกซึ้ง เข้าใจปัญหาอุปสรรคด้วยความเป็นธรรมชาติ คือไม่ได้ตัดสินว่าอู้วันนี้ฉันติดขัดเรื่องนี้มันเกิดจากเรื่องนี้แต่เห็นไปถึงต้นตอ เห็นไปถึงสาเหตุ เพราะฉะนั้นแม่หมอคิดว่าหลายๆคนพลังงานตนเองยังไม่สมดุล เดี๋ยวแม่หมอลองดูจักระที่8ให้นะคะ จักระที่8มันจะไม่ใช่จักระที่7ที่อยู่บนกระหม่อม จะเป็นขั้วบวก หรือจะเป็นพลังงานบวก อยู่ตามร่างกายดวงจิตพลังงานและอยู่ทั่วจักรวาลทำหน้าที่ในการเพิ่มสสาร เพิ่มพลังและเพิ่มจำนวน แปลว่าอะไร ช่วงนี้ใครก็แล้วแต่ที่รู้สึกแม่หมอยังไม่ได้อินกับ manifest เรารู้สึกติดขัด เรารู้สึกชีวิต stuck อยู่ แปลว่าพลังงานของคุณกำลังถูก activate ให้ยกระดับหรือเลื่อน dimension เพราะนั้นสารหรือข้อความที่คุณจำเป็นจะต้องรู้ในหัวข้อที่หมอบอกว่าคุณกำลังดึงดูดสิ่งดี สิ่งที่คุณดึงดูดมาคือสิ่งที่ยังจับต้องไม่ได้ค่ะ มันเป็นพลังงานชั้นสูงที่จะเข้ามาเพิ่มความเข้มข้นในเรื่องของการพัฒนาในระดับจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีคู่เนี่ยคู่กับคุณเนี่ยเหมือนในจิตวิญญาณจะเชื่อมโยงกันและกำลังพักอยู่กำลังเหมือนฟูมฟักพลังอะกำลังสะสมขุมพลังอยู่ เพราะฉะนั้นในการ manifest แบบเดิมๆ คือคิดสิ่งดีๆ พูดสิ่งดีๆ เห็นภาพสิ่งดีๆ หรือการนั่งสมาธิ manifest มันจะไม่ปรากฏ คุณจะไม่อินกับมันช่วงนี้หรือใช้การ manifest ในรูปแบบเดิม นั่งสมาธิในรูปแบบเดิม ปรับสมดุลในรูปแบบเดิม หรือฟังคอนเทนต์เดิมๆไม่ได้ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องนอนให้พอ อธิษฐานจิตหลับพักผ่อนนอน ปล่อยวาง วางใจ นิ่งๆ สงบสงบนะคะ ชัดเพราะเลข9มาแล้ว แปลว่ามันช้านิดนึงนะ สิ่งที่คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาคือความเป็นอิสระ และความทรงพลังในตัวคุณเอง ช่วงนี้เป็นต้นไป ยังไม่สามารถดึงดูดอะไรได้มาก ในเรื่องของกายภาพ ทรัพย์สินเงินทองความรักความสัมพันธ์ใดๆ แต่มันเป็นการดึงดูดที่มันไม่ได้ใช้กระบวนการคิด มันเป็นการดึงดูดที่ยอมรับทั้งด้านดีด้านเสียหรือปล่อยวาง ไม่ได้เขียนคำขอบคุณเงี้ย ไม่ได้เขียนซ้ำๆเป็น 369 ไม่ได้เขียนตอนเช้า 3 รอบ กลางวัน 6 รอบ เย็น 9 รอบ มันใช้วิธีเดิมไม่ได้แล้ว การดึงดูดของคุณอะคิดแต่สิ่งดีๆขอบคุณไม่ได้แล้ว มันเปลี่ยนวิธีการ การดึงดูดที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็คือการวางใจ ยอมรับทั้งด้านบวกและด้านลบในตนเอง และปล่อยให้วันเวลาและจักรวาลจัดสรร เพราะบอกเลยว่าสิ่งที่คุณจะได้มาคืออิสระและเสรีภาพทุกอย่างในชีวิต การเงินที่มีอิสระเสรีมากขึ้น ชีวิตที่ได้ใช้ตามเสียงหัวใจตัวเองมากขึ้น คุณภาพคุณค่าของชีวิตเวลาที่อิสระ เพราะฉะนั้นค่ะ ในยุคเดิม ในพลังงานเดิม คุณอาจจะเรียนเรื่องการ manifest ในแบบต่างๆมา คุณชิปพลังงานมายุคใหม่ หัวข้อนี้จึงมาบอกคุณว่า คุณจะแปลกใจว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วในการ manifest ของคุณ และนั่นแหละไม่ใช่ทางที่ผิด นี่คือทางที่ถูก เพราะมันไม่มีการ take action ทางกายภาพ แต่มันคือการ take action ในระดับจิตวิญญาณและพลังงานที่มองไม่เห็น ทำให้คุณดึงดูดความ abundant 9 เหรียญอะอิสระ passive income งาน ความสัมพันธ์ที่ดี คุณค่าความทรงพลังมาสู่คุณ ความสุขสงบ ความเป็นอิสระที่จะมาสู่คุณ ค่อยๆ คืบคลานเข้ามาสู่คุณ dimension ที่คุณยกระดับหรือเลื่อนไป จะเป็น dimension ที่ คุณรู้ได้เฉพาะตัว ไม่สามารถจับต้องได้ เช่นบางคนแบบแม่หมอเราปรารถนาคู่แท้ ปรารถนาความรัก คุณอาจจะไม่ได้มาฝันถึงคู่ ไม่ได้มา manifest ถึงคู่ ไม่ได้มาเขียนขอบคุณคู่ มันใช้วิธีการเดิมไม่ได้ แต่มันคือการยอมรับตัวเองทั้งด้านบวกและด้านลบ ข้อดีและข้อเสียของตัวเอง และการเชื่อมั่น เคารพทุกอย่างในความเป็นตัวเอง และยอมจำนนกับทุกอย่างที่เป็นตัวเอง แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนา วิธีการที่ได้มาจะเป็นวิธีการที่จักรวาลจัดสรรให้ เพราะฉะนั้นคุณจะจินตนาการไม่ถึง เพราะมันจะมาแบบอิสระเสรี พร้อมกับการตระหนักรู้ถึงคุณค่าที่แท้จริงของสิ่งสิ่งนั้นและตัวคุณเองด้วย ถ้าสิ่งที่หมอพูดมาเป็นสิ่งที่ใช่ค่ะ ขอไพ่การันตีหนึ่งใบ ขอไพ่การันตีข้อความนะคะ สิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามาเหนือความคาดหมาย ว้าว ขออ่านนิดนึงนะ สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ จะเป็นข้อความสำคัญสำหรับคนที่เข้ามาชมนะ เมื่อฉันมอบความตั้งใจของฉัน ให้เป็นการดูแลของจิตวิญญาณ และจักรวาล ฉันก็ปรับพลังงานของฉัน ให้สอดคล้องกับกระแสแห่งความเป็นอยู่ที่ดีอยู่เสมอ มันคือข้อความเดียวกันเลยอะ ปล่อยให้จักรวาลจัดสรร แล้วคุณมอบความตั้งใจหรือเจตนารมณ์ให้จิตวิญญาณของคุณจัดการ เชื่อมั่นในจิตวิญญาณของคุณ การได้รับการดูแลของจิตวิญญาณและจักรวาล จะปรับให้คุณอยู่ในพลังงานและคลื่นที่สอดคล้องกับพลังงานที่ดีอยู่เสมอนั่นเอง